ก็เป็นที่ดินเปล่า
ค่ะ
มีบ้านแล้วก็ตลาดนกฮูกตรง
อืม อืม
นนทบุรีอย่างเงี้ยฮะก็ก็มีแนะนำมาดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะนอกเหนือ
อืม อืม
farming เราได้ถ้าเรามีความชำนาญแล้วเนาะมันเป็นเรื่องของการ
ใช่
renovate
อืม
และทีนี้พี่พี่หนึ่งครับเราเราช่วงของการที่เราตัดสินใจได้ในตัวทรัพย์แล้ว นะครับเราได้ทรัพย์มาแล้วเน่าเราคุยราคากันจบแล้วดูแล้วมีกำไร
อืม
นะครับจากราคาตลาดมันสูงอยู่เราซื้อมาคุยกันจบในราคาที่ได้แล้วเนี่ยเรื่องของการชำระเงินละฮะ
ค่ะ
เรามีวิธีการชำระเงินแบบไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงในแต่ละแบบครับ
เราอาจจะแยกเป็นสองส่วนอะนะคะแบบว่าติดบ้านมาหรือคอนโดมากับอีกส่วนหนึ่งก็คือขายซื้อขายกันเลย
อือฮึ ขายขาดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
กรณีที่เอ่อเอเจนต์ใหม่ๆจะบอกเออแล้วพี่จะทำยังไงเราก็อาจจะมีการไปคุยต่อรองหรือเจรจาเขาว่าถ้าเงื่อนไขแบบเนี้ยรับได้ไหมก็คือเราอะทำสัญญาซื้อขายเนี่ยแหละค่ะแต่เราอาจจะออกเป็นเงื่อนไขว่าเอ่อเราวางมัดจำส่วนหนึ่งแล้วระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะต้องมีทำมามีเงินที่จะมีค่าใช้จ่ายในการทำ
ครับ
renovate เราอาจจะ
อืม
เอ่อขอเขาประมาณแปดเดือน
ครับ
อ่าแปดบวกสองแปด
แปดบวกสองอืม
แปดแรกเนี่ยคือทำสัญญาซื้อขายแต่สองหลังเนี่ยคือถ้าเราขายไม่ทันจริงๆ
ครับ ไม่ทัน
อ่าขายไม่ทันจริงๆเราอาจจะเป็นจ่ายค่าเช่าเขาไป
อ่า
อืม
เราก็จะเช็คว่าเอ่อคอนโดตรงนี้หรือหมู่บ้านตรงเนี้ยค่า
อืม ครับ
อืม
เช่าอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม
อืม
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ